ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงโกงความรักไม่ได้นะคะ เป็นเพลงเก่าแล้วเนาะก็เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่มีคอร์ดทาบโผล่มาประมาณ 4 คอร์ดด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครแบบอยากลองเล่นนะคะ ก็สามารถหัดลองเล่นได้เลยนะคะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ใครนะคะที่เล่นคีย์ปกติน้องแพรไม่มั่นใจนะคะว่าต้องหนีบ capo ไว้ fret ไหนนะคะ แต่ของแพรเนี่ยจะหนีบ capo ไว้ที่ fret 1นะคะเพื่อให้ได้เสียงที่สูงขึ้นเนาะก็คอร์ดของเพลงนี้นะคะแพรทำการปรับขึ้นไป3คีย์เพื่อให้ได้คีย์ที่สูงขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยแพรไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเล่นคีย์ปกติเนี่ยต้องจูนกีตาร์ลงไปเท่าไหร่นะคะโอเคก็เพลงนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีคอร์ดทาบโผล่มาประมาณ4คอร์ดเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นคอร์ด basic หมดเลยนะคะโอเค เพลงนี้เนี่ยแพรจะมาสอนเป็น3 pattern หลักๆนะคะ จะเป็น pattern การเกา2 pattern แล้วก็ pattern การตีคอร์ด1 pattern นั่นเองค่ะ งั้นไปเริ่มที่ pattern แรกกันเลยค่ะสำหรับ pattern แรกนะคะ จะเป็น pattern ของการเกานั่นเองเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแพรจะใช้เล่นในท่อนแรกเลยนะคะ ท่อนมันเป็นเพราะเธอหรือท่อนนี้นะคะ ซึ่งแพรจะสลับกับการใช้ปาดนั่นเองนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะเล่น pattern แรกเกาให้ดูก่อนละกันเนาะว่าประมาณไหนนะคะ มันเป็นเพราะเธอหรือมันเป็นเพราะเรา ยังคง ไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ อ่ะคร่าวๆนะคะ pattern แรกก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ ก็คือเบส3ดึง3เบส แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองเนาะซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นวิธีการดึงสายให้เลยทางด้านนี้นะคะ ว่าสายเบสเนาะคือสายสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สาย3เดี๋ยวชี้ให้เลยนะคะ ก็ดึงวงเล็บ1 and 2นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด2สาย จะเป็นสาย1กับสาย2ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมด2สายเลยค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดึงสายใน pattern แรก ซึ่งสำหรับใครที่แบบอยากเล่น pattern ใด pattern หนึ่งทั้งเพลงนะคะ pattern ที่สามารถเล่นได้ทั้งเพลงที่แพร recommend จริงๆคือ pattern แรกนะคะ จะเป็น pattern ที่สามารถนำไปเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ โอเคได้ไปที่ pattern 2กันเลยค่ะ pattern 2เนี่ยหลักเนี่ยแพรจะใช้เล่นในท่อน pre chorus ที่ไม่ได้เล่นทั้งท่อนนะคะ ก็จะเลือกนำมาเล่นบางอันนะคะ ซึ่งถามว่ามันแตกต่างจากวิธีการเกา pattern แรกยังไงนะคะ มันจะมีความเต็มขึ้นนะคะ ความเสียงเต็มขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยละกันค่ะว่าประมาณไหนเนาะ กับเธอคนนี้ ขอโกงความรักได้ไหม เพราะว่าฉันนั้นมีความ สุข เราได้พบกัน คร่าวๆนะคะ pattern การเกาแบบที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็น pattern ที่แพรไม่ค่อย recommend ให้เล่นทั้งเพลงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern นี้ใน 1 รอบนะคะ ก็คือ มันก็จะสั้นๆแค่นี้นะคะ มันก็คือปาด ดึง 3 4แค่นี้นะคะ ก็จะเป็น pattern ใน 1 รอบนะคะของ pattern 2นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าวิธีการดึงสายนะคะ แล้วก็วิธีการปาดเนาะสำหรับอันแรกเลยวิธีการปาดนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้ในท่อนนี้นะคะ แพรจะใช้การปาดเป็นประมาณ 2 แบบเลย ก็คือจะปาดโดยใช้นิ้วโป้งนะคะ ปาดลงมาเลยเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ หรือว่าถ้าอยากได้เสียงที่คมขึ้น อันนี้ในความรู้สึกแพรเนาะ ก็จะใช้ตรงเล็บนะคะ ปาดลงมา ประมาณนี้ ถัดไปนะคะ ดึงวงเล็บ1อัน2เหมือนเดิมค่ะ ให้ดึงทั้งหมด2สาย จะเป็นสาย1แล้วก็สาย2ให้ดึงพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับสาย3 เดี๋ยวชี้ทางด้านบนนะคะ แล้วก็สาย4นั่นเองค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ที่2 ไปที่ pattern สุดท้ายเลยนะคะ หรือว่า pattern ของการตีคอร์ดนั่นเอง ซึ่ง pattern นี้เนี่ยจะเป็นการตีคอร์ดที่ไม่ยากนะคะ ซึ่งแพรหลักๆเนี่ยจะใช้เล่นในท่อนคอรัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ ฉันรักเธอ ทั้งหัวใจ ตั้งแต่เมื่อไร ฉันไม่รู้ แต่คงต้องรอ และหาวิธีให้เราได้รักกัน จะเก่งเท่าไรก็โกงความรักไม่ได้ คร่าวๆนะคะ pattern วิธีการตีคอร์ดจะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นใน1รอบนะคะ ก็คือ มันก็คือจะสั้นๆประมาณนี้นะคะ มันก็คือ ลง ลง ขึ้น ขึ้น แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ใน1รอบนั่นเองสำหรับ pattern วิธีการตีคอร์ดนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวแพรนะคะ จะพาเพื่อนเล่นตั้งแต่ท่อนแรกนะคะ ไปจบท่อนฮุก โดยใช้3 pattern ที่แพรสอนไปนะคะ แล้วก็อาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมานะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นตามแพร 100% เนี่ย สามารถดู pattern วิธีการเล่นที่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ดูคอร์ดที่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครตามแพรไม่ทันนะคะ อย่าลืมกดลด speed ได้เลยเนาะ ไปที่ 0.75 แล้วก็ 0.5 นะคะ ส่วนคอร์ดนะคะ แพรใส่ให้ทาง Instagram แล้ว หรือว่าทาง Facebook สามารถไปเปิดได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้คอร์ดทั้งเพลงเนี่ย สามารถไปดูที่ใต้ description box ใน ref chord ได้เลยนะคะ แพรใส่ลิงก์มาให้แล้ว ก็ลองเทียบๆดูว่าแพรตัดคอร์ดไหนไปบ้าง หรือว่าเปลี่ยนไปเป็นคีย์อะไรก็ลองเทียบๆดูได้เลยนะคะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3มันเป็นเพราะเธ หรือ มันเป็นเพราะเรา คงยัง ไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ แต่ที่ เข้าใจ คือความอ่อนไหวต้องไม่มี เพราะเธอคือคนที่ฉันนั้นต้องหา กับเธอคนนี้ ขอโกงความรักได้ไหม เพราะว่าฉันนั้นมีความสุข เราได้พบกัน ฉันรักเธอ ทั้งหัวใจ ตั้งแต่เมื่อไร ฉันไม่รู้ แต่คงต้องรอ และหาวิธีให้เราได้รักกัน จะเก่งเท่าไร ก็โกงความรัก ไม่ได้ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงโกงรักไม่ได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะในวันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย